ไปใช้แหละ สบายดีพี่น้อง เฮ้ยยัง
ให้กินข้าวตอนนี้มันนั่งมาตลกกา
อืม
ไม่กินข้าว
กินแล้วแล้ว เอาแม่
ขอบใจเด้อ
โดย สาธุอยู่ดีมีแฮงกันเด้อเจ้ากันเลย สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
อืม กินข้าวแล้วเจ้านะ กินกับหยัง อืม โอ้ไต่ไฟเหรอเนี่ย มีไฟเหรอข้างหลัง กินข้าวยังเลย
ได้ไหม
อืม
ปลาแปะ
สมปลาแปะสมปลาหน่อยพี่น้อง
ต้มหนึ่งไม้พี่น้องดูนะ ถ้าขึ้นไม้มา เธอเป็นยัง ฮะ
เจ็บท้อง
แม่กินข้าวเนี่ยใช่ไหม
บ่
มันก็ด้ามมืออื่นก็คำตาหนึ่ง
มื้อนี้เฮาไถนามื้อนี้
อืม
มื้อนี้ก็ไถไถหน่อยหน่อยเดียวมันหล่มหน้าหน้าต้องสัญญาเนี่ย
อืม สิบแปด คนสิบแปดก็ มาสิบคนเนาะ
อืม
ป้า เฮ็ดเจ็บมือเป็นยาก
เจ็บมืออยู่
ปวดยา
<laughs>
หน้าลาย
เออ มันตกกะช่วงอันแดดมันหยาลายแล้ว
บ่เฮ้ยคือว่า ตาเก่าเวลาเวลา <coughs> เวลายาขึ้นนะแบบมันหล่นนะ
อืม
มันตัวกับข้าวมันมันหล่นมัน ในมันหล่นเลย
อืม
ใครซื้อคุณกับมือนะ
อ่ะ กินคนละเถื่อบ่ไอ้แม่นะ
หึ
กินคนละเถื่อก็แม่เออ
อืม
ไอ้น้องสาวจะไปไสล่ะ ก็น้องเคย
คือว่า
มาบ้าน อืม
ไม่ได้ทำยาเลย
เออ
เออ แล้วเกี่ยวข้าวแล้ว
แล้วเกี่ยวเขาคุณมันนี่ถึงที่มานะ
อืม
โอ้ แล้วดำหน้ากันมามั้งเดี๋ยวเราก็มานะ
แล้วพูดครับ
มื้อนี้ อีนางก็ไปดำหน้ารับจ้าง รับจ้างอีลากินเด้
อืม
บ้านนาบ่อนะ
เบิ่งคลิปอยู่
เบิ่งกินอยู่บ่อืม
คนลายนะ
อืมสิบเอ็ดคน เขามอดนำเรียกมอดกับมากับเบื่อมัน
เออ
น้องมอดนะ
เอ็นปลาเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหาหน่อไม้เลย
เออ
ทาง
เขาถามหาสาวจ่อย สาวจ่อย <laughs> ลกก้า แล้วอันมืออื่นนั้น กันหน้าปะไวเด้อซะบ่าวไก่ไปไว้บ่าวไก่บ่ได้ไปดำ <laughs> มืออื่นบ่าวไก่ไทยหน้า
แม่น
อืม
ห้าปกติพี่น้อง เขาก็นับให้น้ำมัน ห้าปกติ มือไข่
แกงน้ำใหม่ขึ้นน้ำแข็งแท่น
เป็นเมื่อวาน
เออ
มียานางเนี่ย
เออ
มันเป็นผักบงนะ คืออยากกินข้าวกับแปลกๆฮะ
รู้แล้ว
เมื่อไร เออเออ
จังหน่อยก่อน แซ่บใช่ไหม จะกินยังผมกัน ใบเตยบ่ ไฟเอาต่อไฟให้นี่
อืม
เออไออิน ฮะ
พนักเลย
ยังสลาม หากับจักโมงเองหกโมงไป
ให้ตัวระเบิดเบิด
ฮะ
แห้งฝนแห้ง
ฝนแห้งเลยเนาะ
อ่า
บางคำมันก็แห้งเติบกัน
แห้ง ยิบจักพี่น้อง
ใครแต่บ่มีบ่มีลมมีแล้วก็บ่มีฟ้ากับห้องเนาะ
แห้ง
ฟ้ากับห้องลมก็บ่มี
อืม แห้งเตอ
ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดและเนาะอยู่นี่บรรยากาศนี่แบบ
ตอนเย็น
อยู่ใกล้ทุ่งนานี่อากาศดี
อืม แห้งมากแบบนี้อ่ะ ยานาง
หน่อไม้ยังหน่อไม้นะ หน่อไม้บงหรือหน่อไม้ไผ่ป่าวะ
เออป่า
อืม
คนหาลาย
ต้นเอาไปหาเนี่ย
แต่เศร้า
มื้อเช้านี้อืม
คนหาลาย
ซักระยะวิตามินนะ
ฮะ
ซักระยะวิตามินนะ คือบ่ซัก
มันเจ็บไปแล้ว
ย่านเจ็บ โอ้ย
ยะ อืม มาซัก
วัคซีนเด้ผมอยากไปซักบ่วัคซีน กันโควิดเด้
มาซักไปนอน
เอ้ายังบ่อยากซักบ่อยากซักคือกันแต่เขาอยากให้ให้ไปซักเลยเขาว่า เขาว่าต้องได้ซักเด้ คันบ่ซักอาจจะเสียเงินค่าลงทะเบียนอิหยังบ่รู้กัน
บ่เสียเสียเขาทำ ของทำ มือกับไพ่
บ่ได้บ่ได้เป็นหยังเนาะ
อืมมันเป็นอย่าง
<laughs> นางก็บ่เสียนางว่า บ่ได้เป็นหยัง
มาซักไปนะเอ้ย แล้วแต่ให้เราซักไปนะ
<laughs> แล้วแต่เอาหยังจะซักก็ซัก
นั่นแหละ
บ่ต้องเสียว่าซั่น <laughs> นางว่า
ต้องเสียเอ้า หลายคนเนี่ยเขาผู้ผู้ ผู้รักซักมีกัน
ผู้บ่ซักก็มีเนาะ
โอ้ย แค่นั้นแล้วก็เสียแล้ว เป็นบ้านมันอยู่บ้านเฮาเป็นดอก
นางว่าบ่เป็นหยังดอกกินอยู่บ้านเฮา อยู่อยู่บ้านเฮาเนาะ
เออ คณะยาเอาคณะยาเอาโควิดมาปล่อยแถวบ้านเฮา
<laughs> บ่มีดอกเอ้ย ก็คือเบาบางอะไรซุมื้อนี้ก็บ่ได้บ่ได้ข่าวว่า โควิดมาเลยเด้อหรือว่าเฮา หรือว่าข่าวลุงพลมาแรงพุ่นแล้วข่าวโควิดแล้วบ่มีวะ
เออ แต่สมมติ บสมมติหาเขาหมายไป สมุกยัง
อืม ร้านอาหารแถวบ้านเฮาน่ะเขาเปิดแล้วเด้ แถวปากซองน่ะ
บอก
เออเขาเปิดแล้วเด้
อ๋อ เสี่ยง
เปิดก็บ่มีคนไปดอกเขาก็เสี่ยงกันเขาก็ย้านกัน
แม่นะนะ เสี่ยงนะคุณมือ
อืม
อันตรายแล้ว เออมือตึกไทยหน้าป่ะ
เออมื้อน่ะไถนา ไถหุ่นเด้ไถนานี่วังสัญญาณ
ฮะ
ไถนาตัวนี้ นาวังสัญญานี่ นาแคมห้วยนี่
เออ ผมหวยผม
บ่นะนี่
อ๋อ
แถวหน้าพ่อเพชรนี่นะแถวเที่ยงพ่อเพชรนี่
เออ เช้าท้องคนเห็นนะ
หน้าฮะ
เช้าท้องเหรอ
สองในใช้สาม
ทำเห็น
เนาะอยู่หน้าโคกนี่หน้าหน้าวังถำอยู่ทางมันชื่อว่างเหรอ
เออ
หน้าอีพอน่ะ
เออพระประธานเหรอ
เออ
เออ
หน้าอีพอติด หน้าอีพอติดกับอันหน้า หน้าลุงพรเนี่ยหน้าใครบอยน่ะ
อืม ไปไปเห็นนะของบอย
บ่มี
เป็น มึงมีนางเหือป่ะ
เป็นนะคือ
เว้ย
คันหน้ากับแปรไปเลย
เว้ย ผู้สาวเนาะ
อืม
ผู้สาว
บ่มีคนเห็นเนาะมันก็แปรแล้วคันหน้า
ก็คือเห็นอ่ะ
โอ้ยเฮาก็เฮ็ดสิซ้ำน่ะสิบ่ไหวเลยเฮ้ย
ว่าน่าจะเลิกกันเนาะรอดตายไปเนาะ
เออนี่ยังรอดตายเลย
แม่น
เฮ็ดหน้านะเด้อ มันคล้ายเขากับ เฮ็ดหน้าคล้ายเขานำแบบก็บ่ได้ประมาทดอกก็พอจะได้ซื้ออยู่ซื้อกินเถอะ
เออ
หากบ่หากบ่มีแบบบ่คือแบบ ลงทุนอย่างอื่นแบบ เฮ็ดหน้านี่โอ้ยจนแบบสิล้มสิตาย
เออ
ก็พอจะได้ซื้อกิน
มันก็คือ
เดี๋ยวนี้เห็นเห็นหมูเห็ดอันนั้น ขายหมูเดี๋ยวนี้ มันเอาขาหมูอ่ะ มันซื้อหมูพันธุ์ไปมาเปลี่ยนมันมาอีกทีนะ มันซื้อหมูพันธุ์มาสองแม่
เออ
แม่ละหมื่นหา แล้วก็ มันได้ลูกออกมาสิบสี่โตแล้วตัวนี้
โอ้
โอ้ว่ะคือไก่กำไรงามนะบัดเผื่อมันใหญ่นี่
อืม ทนายเนาะ
อืม คิดอยู่นี่
บ่ในภาพหัวนะ เออตัวเห็ดคูปี้บ่
เฮ็ดกูปี ปีแล้วว่าสิบ่เฮ็ดเอาแล้วอีนางไปเฮ็ดอีนางกับผัวไปเฮ็ดอีนางกับบักหมง
อืม ไปไปเป็นนางเงือกนะ
อืม
ไปเป็นนางเงือกไปนั่งไว้ เออ ตัวเอง ตัวแรกกับตัวเองภาษาเขาเก่า
อืม ตัวแล้วพุ่นแหละจังไม่ซอยเฮา
เออเองแล้วแล้ว
อืม
ลายพี่น้องเอ้ย
เออมี เอฟ ซี ถามมาตัวตัวคือบ่ลงคลิป
พี่น้อง โทรศัพท์ห้างควรจะมันเต็มพี่น้องควรจะมันหน่อย
อืมโทรศัพท์
มืออื่นเสียอารมณ์มืออื่น
อืม ถ่ายไลฟ์บ่ได้พี่น้องให้ความจำเต็ม
บ่เห็นเลย
อืมได้หรือเปล่า โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ
ไปไหนพี่น้อง
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบัดสุขสุขคนเนาะสมองสมบัติขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเฮากับสาวจ่อยเนาะแล้วก็ที่
แม่
เอ่อคอยเชียร์คอยดันเฮาเนาะอยากให้เฮามา ถ่ายคลิปกับสาวจ่อยขอบคุณหลายๆเนาะ ถ้ามีเวลาโอกาสเหมาะๆเนาะหรือว่าจังใดก็เฮาก็มาเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ่ถิ่มบ่ปากันหรอก สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวไก่กับช่องสาวจ่อยพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
อืม
มาติดตามนะ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
สาวจ่อยเหมือนเดิมค่ะ คุณสมบัติไก่พี่น้อง
โดย
พ่อแม่ขึ้นหน้าพี่น้องนะสบายดี
พวกเราไม่นะโดยสบายดี